สมเด็จพระยารามเจ้ามีความพิโรธแก่เจ้าพระยามหาเสนาบดีดำรัสสั่งให้กุมเอาตัวไป เจ้าพระยาเสนาบดีหนีรอดไปอยู่ฟากปทาคูจาม จึงให้เชิญเสด็จสมเด็จพระอินทราชาณเมืองสุพรรณบุรีเสด็จเข้ามาถึง นี่คือความตอนหนึ่งในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหมอบรัดเล่นะคะ ซึ่งเขียนถึงแผ่นดินพระเจ้ารามและสมเด็จพระอินทราชาค่ะ แต่ว่ามีบันทึกคำว่าปทาคูจามอยู่ด้วย หรือว่าพูดถึงคลองโบราณสายหนึ่งของกรุงศรีอยุธยาค่ะ ปัจจุบันอาจจะตื้นเขินไปบ้างนะคะ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงร่องรอยของผู้คนกับคูคลองของเมืองน้ำกรุงศรีอยุธยาค่ะ อดีตคลองครูจามครั้งเคยเป็นเส้นทางสัญจรผ่านชุมชนมุสลิมบ้านดงตาล ตำบลสำเภาล่ม อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คน แต่หากย้อนไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่พบว่ามีชื่อปทาคูจามปรากฏนั้น สันนิษฐานว่าขนาดคลองกว้างกว่าที่เห็นอีกเกือบเท่าตัว ตามตำแหน่งที่พบท่าน้ำโบราณของโบราณสถานวัดตะเวทจากการขุดแต่งทางโบราณคดี สะท้อนภาพเส้นทางคลองที่มีชื่อเรียกสอดคล้องกับความเป็นชุมชนเชื้อสายจาม อาศัยทางใต้ของเกาะเมืองอยุธยา
จำได้มาน่ะแต่ดั้งแต่เดิมนะเขาเรียกว่าคลองประจาม แต่มาเป็นสมัยใหม่นี้เขามาตั้งกันเป็น เรียกให้มันดู ทันสมัยหน่อยก็เป็นคลองคลองคูจาม สมัยก่อนนี้ถ้าหากว่า หน้าน้ำเวลาน้ำขึ้นมาเยอะอย่างเงี้ย ก็จะใช้เป็นเรือพายเรือกัน นิยมพายเรือด้วย
ในในแนวคลองนะคะจะเป็นชุมชนของแขกจาม ซึ่งได้มีได้เข้ามาอยู่ในช่วงสมัยอยุธยาค่ะ ก็คือเราจะเห็นว่าในตามแนวคลองทั้งฝั่งทั้งสองด้านนะคะจะมีวัดร้างกระจายตัวอยู่ค่อนข้างจะติดติดกัน ไม่ว่าจะเป็น วัดไผ่ล้อม วัดน้อยหน่า วัดแก้วฟ้า วัดตะเวท วัดท่าหอยนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงว่า ค่อนข้างชุมชนบริเวณคลองคูจามนี้ค่อนข้างที่จะเป็นชุมชนที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลหรือว่าบทบาทต่อ ต่อกรุงศรีอยุธยาเยอะอะค่ะ
หากจินตนาการตามบันทึกทางประวัติศาสตร์นะคะ จุดบรรจบของแม่น้ำเจ้าพระยาและป่าสักที่ป้อมเพชรนั้นเคยเป็นชุมนุมสำเภาค้านานาชาติที่ทำให้อดีตราชธานีแห่งนี้รุ่งเรืองจากความเป็นเมืองท่าค่ะ ส่วนร่องรอยของคูคลองที่ยังหลงเหลือของกรุงศรีอยุธยาก็ทำให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนโบราณในการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบค่ะ ชัยภูมิเมืองที่มีแม่น้ำสามสายเจ้าพระยาป่าสักและลพบุรีล้อมรอบจนมีลักษณะเป็นเกาะทำให้กรุงศรีอยุธยาเป็นเพียงเมืองหลวงไม่กี่แห่งที่ตั้งบนที่ลุ่มอยู่กับน้ำหลากได้เนื่องจากมีคลองขุดทั่วเกาะเมืองช่วยรับน้ำและชักน้ำเข้ามาใช้โดยกำหนดระดับได้ดังพบหลักฐานประตูน้ำโบราณที่คลองท่อหรือคลองฉักรายใหญ่เมื่อขุดแต่งหาหลักฐานทางโบราณคดี แม้คลองสายหลักคงเหลือเพียงชื่ออยู่ในแผนที่แต่ยืนยันว่าอดีตราชธานีแห่งนี้เคยเต็มไปด้วยคูคลองตามสมญานามที่ชาติตะวันตกเรียกขานว่าเวนิสตะวันออก และชื่อของคลองเช่นคลองนายไก่สันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากนายไก่หรือชื่อชาวจีนเพราะคลองอยู่ใกล้กับโบราณสถานวัดถนนจีนในย่านชุมชนจีนซึ่งถือเป็นอภิสิทธิชนสมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งถิ่นฐานในเกาะเมืองได้จนมีชื่อคลองบอกความเป็นชุมชนที่รวมผู้คนหลายเชื้อสาย
การมีประตูน้ำนี่อาจจะบอกว่าพื้นที่นี้ควรมีการ บังคับให้น้ำเข้าระดับไหนถึงจะพอเหมาะพอสมถึงจะเปิดหรือปิดได้นะครับมันก็ไม่ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นคลองใหญ่แล้วก็มีคลองย่อย ซอยเข้าไปหาได้แบบเปิดธรรมดานะครับมันก็มีประโยชน์ในหลายๆหลายๆหน้าที่นะ
เอ่อเมืองที่พัฒนาเนี่ยผมว่ามันมีการเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติ ถึงฤดูน้ำเนี่ยตรงพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็เป็นที่ชุมนุมของน้ำเช่นเดียวกันฉะนั้นทำไม เอ่อเมืองอยุธยาเขาถึงสร้างพื้นที่เอ่อเป็นตัวเมืองนะครับมีสภาพเป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบแล้วทั้งในเมืองทั้งนอกเมืองเนี่ยเขาจะขุดคลองเป็นโครงข่ายช่วยแบ่งช่วยกระจายรวมทั้งเมื่อพ้นเมืองข้างล่างก็ยังมีคลองที่รับกันเป็นทอดๆอันนั้นคือความฉลาดนั่นคือภูมิปัญญาของคนอยุธยา
วาระกรุงศรีอยุธยามีอายุครบ หกร้อยหกสิบหก ปีนับจากสถาปนาเป็นราชธานี สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีมีห้วงเวลาที่ก้าวสู่ความเป็นเมืองท่าสำคัญของภูมิภาคด้วยความเข้าใจและนำภูมิปัญญามาเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติทำให้ชื่อของนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเมืองบริวารได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกมาแล้ว ยี่สิบห้า ปียืนยันถึงหลักฐานของวัฒนธรรมหรืออารยธรรมที่ปรากฏซึ่งหนึ่งในร่องรอยวัฒนธรรมคือเส้นทางคลองจากการสร้างเมืองของผู้คนในอดีตและวาระสำคัญนี้มีความพยายามฟื้นฟูคลองโบราณสายสำคัญเพื่อพัฒนาให้เกิดการใช้ประโยชน์และสืบคุณค่าถึงปัจจุบันน้ำอ้อยจำจิต Thaibunterng ThaiPBS รายงาน